สวัสดีครับ ครับช่างเป้ครับร้าน Mugen Guitar Shop ครับผม
เป็นไงครับได้ลองสายตัวอะคูสติกของเราทั้งสองแบบแล้ว
ก็ค่อนข้างประทับใจครับเสียงใสมากครับ มีความลื่นนะครับมีความลื่น มีความละเอียดในเส้นรอบการถักของเขานะเวลาเล่นลูดสายไปก็จะรู้สึกสบาย จะไม่ค่อยเอียดอาร์ตเท่าไหร่ลื่นมือสบายดี ส่วนเนื้อเสียงก็ ดีครับตัวนี้เป็นทองแดงก็จะให้เบสค่อนข้างเยอะมาก โดยรวมก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับในราคาที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ เสียงใสน่าทดลองใช้เล่นเลยครับ ถือว่า ค่อนข้างดีครับผู้เล่นทั่วไปสามารถจับต้องได้ในราคาที่ไม่แพงมากแล้วก็ทำให้อายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นนะครับก็ประหยัดสามารถเล่นได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับสาย Kazuki ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้เทคโนโลยีนะครับ PVD coating นะครับ ก็ทำให้สายมีอายุยาวนานนะครับเป็นสนิมช้าลงนะครับ ค่อนข้างโอเคมากนะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวเบอร์ 1152 นะครับ ซึ่งมีความเหมาะสมเป็นเบอร์กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ก็ฝากไว้ด้วยกับร้าน Mugen Guitar Shop search ใน Google Map ด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษชื่อ Mugen Guitar Shop ครับ MUGEN GUITAR SHOP Mugen Guitar Shop ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ